สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ banguto นะครับ ในที่สุดตัวละครที่หลุด leak มาในประเทศ Sumeru ก็มาครบทุกตัวแล้วนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ ความสามารถและพลังทุกคนคาดหวังไว้แค่ไหนครับ ซึ่งวันนี้เราไม่ได้มาพูดคุยเรื่องความสามารถตัวละครนะครับ เรามาพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นและเนื้อเรื่องที่เกี่ยวกับตัวละครกันนะครับ ก่อนตัวละครแต่ละตัวเนี่ยจะมาเนี่ยทาง Official Genshin ก็จะปล่อยตัวอย่างตัวละครออกมานะครับ เฉพาะตัว 5 ดาวเท่านั้น และในวิดีโอนั้นนะครับเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวที่ประติดประต่อกันในเนื้อเรื่องหลักในเกมนะครับ ก่อนที่จะรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาดูตัวอย่างกันเลยครับว่าสื่อถึงตัวละครในเกมนั้นพูดถึงใครว่าอย่างไรบ้างครับ เริ่มจากคนแรกนะครับ เปิดประเทศมาเลยพี่ไทนาริเรานั่นเองนะครับ ตัวละครธาตุไม้ 5 ดาวตัวแรกกับบทวจีในหนังสือนะครับ วจีที่แปลว่าถ้อยคำหรือคำพูดนั่นเองนะครับ ในเรื่องราวตัวอย่างนั้นเปิดมากับไทนาริกำลังเขียนบันทึกถามไถ่และบอกถึงอาจารย์ของตนนะครับ เกี่ยวกับการปฏิบัติเรื่องที่จะชวนให้ไทนารินั้นกลับไปทำงานที่สถาบัน เขาบอกว่าเขานั้นขอทำหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าดีกว่า เพราะว่าอยู่ใกล้ป่าก็ทำให้การค้นคว้าวิจัยนั้นละเอียดมากขึ้น ประกอบกับช่วงนั้นเกิดภัยที่ทำให้บางพื้นที่ในป่านั้นเกิดดินแดนมรณะนะครับ ซึ่งดินแดนมรณะก็จะทำให้พืชพันธุ์และป่าไม้บริเวณนั้นนะครับเหี่ยวเฉา ไทนาริจึงไม่อาจทิ้งป่าแห่งนี้ไปได้ ก็เหมือนที่เขาบอกว่าหมอไม่อาจทิ้งคนไข้ไปได้นั่นเองครับ ชื่อเสียงและสถานะไม่จำเป็นสำหรับไทนาริเลย เขาขอแค่เพียงมีคนมาช่วยดูแลป่ากับเขาก็พอแล้วครับ ต่อมาไคโน่นะครับ บททัณฑ์อาญา คำว่าทัณฑ์ก็คือโทษนั่นเองครับ โทษจากความผิด ลงทัณฑ์ก็สั้นๆเลยนะครับ ก็คือลงโทษนั่นเอง เอาไว้ใช้กับหน่วยราชการหรือทหารตำรวจเป็นต้นนะครับ เปิดมาด้วยนักวิจัยคนหนึ่งนะครับกำลังขายงานวิจัยนะครับให้ทหารรับจ้าง และบอกให้ทหารรับจ้างนั้นคุ้มกันเขา ซึ่งงานวิจัยนั้นอาจเป็นอาวุธหรือว่าข้อมูลความลับบางอย่างที่เป็นผลประโยชน์ให้กับฝ่ายทหารรับจ้างเลยก็ว่าได้ครับ และก็ได้พูดถึงไคโน่ในตำแหน่งเจ้าหน้าที่มหามาตรานะครับกับกลุ่มทหารรับจ้าง ซึ่งบทบาทของเจ้าหน้าที่มหามาตราก็คือคอยลงโทษทางวินัยแก่นักวิจัยที่ก่อเหตุละเมิดทางด้านวิชาการอย่างร้ายแรงนะครับ เช่นการคัดลอกผลงานผู้อื่น หรือยักยอกงบการศึกษา เมื่อเจ้าหน้าที่มาตรารู้บุคลิก หรือรู้อัตลักษณ์ของผู้ก่อเหตุแล้ว จะเดินทางไปพบผู้ก่อเหตุด้วยตัวเองทุกครั้ง ซึ่งทำให้ผู้เป็นเจ้าหน้าที่ต่างมีชื่อเสียง และเป็นที่น่าหวั่นผวาในหมู่นักวิจัยนะครับ เนื่องจากผู้ใดที่ถูกมาตรามาเยี่ยมมักจะมีจุดจบไม่สู้ดีนะครับ และในตอนนั้นไคโน่ก็โผล่ขึ้นมาและจัดการกับกลุ่มทหารรับจ้าง และพานักวิจัยคนนั้นนะครับกลับไปจัดการที่สถาบันเลย ต่อไปเลยนะครับ สาวแดนเต้นรำอย่างนิโลกันเลยนะครับ ในตัวอย่างเปิดด้วยเธอบอกว่าโรงละครซูเบนั้นเปรียบเสมือนบ้านหลังที่2ของเธอครับสำหรับนิโลเพื่อนที่แสดงเวทีเดียวกัน สมาชิกที่สนับสนุนอยู่เบื้องหลังและผู้ชมหน้าเวที ล้วนแต่เป็นส่วนสำคัญของการแสดงครับ ร่างของเธอบนเวทียามอาบแสงจันทร์ช่างดูสว่างไสวและหัวใจของเธอก็เปล่งประกายเหมือนดวงดาวที่ล้อมรอบตัวเธอ สรุปว่าเธอนั้นชอบการแสดงร่ายรำมาก การร่ายรำอย่างอะไรก็เปรียบเสมือนการร่ายรำของเธอนั้นย้อนให้หวนกลับมาอีกครั้งนะครับ ต่อไปมาดูเทพของเรานะครับ สุขสันต์วันเกิดนาฮิดะตื่นขึ้นมาพบกับตัวเองอยู่กับเกวียนบุปผา หรือว่าเกวียนดอกไม้นั่นเองครับ เธอฝันว่าวันนี้คือวันเกิดของเธอ เธอเล่นในทุ่งหญ้าที่มีเหล่าสัตว์ล้อมรอบ และได้ถูกพาไปงานเลี้ยงวันเกิดของเธอนะครับ หรือก็คือเทศกาลซาเซรุสนั่นเองนะครับ ทุกคนล้อมรอบตัวนาฮิดะพร้อมกับรอยยิ้มสนุกสนาน ก่อนที่เธอนั้นจะขึ้นเกวียนกลับไปครับ เธอฝันอีกรอบว่าวันนี้วันเกิดเธอ และได้เห็นเหล่าอัศวินบุปผารอคอยเธออยู่ในงานเลี้ยงวันเกิดของเธอ และเรื่องราวก็เหมือนกับฝันแรกของเธอ เธอได้ขึ้นเกวียนบุปผากลับไป ท้ายที่สุดนั้นคือสิ่งที่เธอสามารถทำได้โดยเธอเห็นโลกภายนอกได้จากความฝันเท่านั้นครับ มาต่อเลยกับเสมียนหนุ่มผู้มีสติปัญญาอันเฉียบแหลมคมนะครับ อัลไฮแทมครับกับบทความสงสัยและความเงียบงัน เขาพูดถึงตัวหนังสือหรือภาษานั้นถูกบันทึกไว้ในความเงียบงันนะครับ ท้องฟ้าดวงดาวทิวเขาและเหล่าปักษา ปักษาก็คือนกนั่นเองครับ ความขัดแย้งสันติสุขและชีวิตผู้คนหลากหลายแง่มุม หรือในมุมมองต่างๆ คำทุกคำตัวหนังสือทุกตัวร้อยเรียงเป็นประวัติศาสตร์เก็บไว้ให้คนรุ่นหลังได้ศึกษา คำถามใคร่รู้ที่เราอยากรู้นั้นไม่แม้แต่ที่จะบันทึกในเรื่องราวที่เรารู้ แต่เราก็ยังต้องบันทึกสิ่งที่เรายังไม่รู้อีกด้วยครับ เขาพูดว่าหลายคำถามนั้นจะไม่มีวันได้รับคำตอบตลอดกาล คำตอบสำหรับคำถามแห่งนิรันดร์ที่ลึกซึ้งที่สุดมีเพียงความเงียบงันไร้สิ้นสุดและเป็นนิรันดร์เท่านั้นครับ ซึ่งเห็นว่ามีนักคอมเมนต์หนึ่งนะครับตีความว่าเป็นคำกล่าวที่ใช้อธิบายว่าเราทุกคนนั้นยังเต็มไปด้วยคำถามเกี่ยวกับชีวิตครับ และวิถีทางของชีวิตนั้นเป็นอย่างไร และขนาดนั้นก็ไม่มีสิ่งใดตอบกลับมา ไม่มีสิ่งใดให้คำตอบแก่เราได้นะครับ ปิดท้ายด้วยล่าสุดเดย่านั่นเองครับ ดูเหมือนว่าเธอจะเป็น 5 ดาวตัวสุดท้ายที่เราได้เห็นในซูเมรุที่หลุดออกมานะครับแสงอรุณบนผืนทรายนะครับ เด็กถามเธอว่ากำแพงขวางพายุทรายได้จริงๆไหม เธอตอบว่าเธอไม่เคยขัดขวางอะไรอยู่แล้ว ตัดภาพไปที่น่าจะเป็นชาวเมืองทะเลทรายนะครับกำลังอพยพเข้าเมืองป่าฝนนะครับ เพื่อหนีพายุทะเลทราย และเธอนั้นได้ช่วยเหลือผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังเดินทางผ่านภูเขานะครับ ซึ่งน่าจะเป็นชาวที่อพยพเหมือนกัน หรือไม่ก็อาจเป็นบุคคลสำคัญที่มีผลต่อในอนาคตนะครับ ผมเดาว่าอาจจะเป็นชาวอพยพนะครับ แล้วกลับมาที่เธอนั้นกำลังเดินทางไปยังซูเมรุครับ พร้อมเงินที่เธอเก็บมาทั้งชีวิต ในซูเมรุนั้นเธอได้บริจาคเงินให้กับศูนย์เลี้ยงดูเด็กกำพร้าในทะเลทรายนะครับ โดยเธอตั้งชื่อทุนนี้ว่ากำแพงแห่งความหวังนะครับกำแพงไม่ได้มีไว้ขัดขวาง แต่มีไว้เพื่อปกป้องนะครับ อาจจะหมายถึงเธอที่ไม่สามารถขัดขวางภัยอันตรายที่จะเกิดขึ้นได้ แต่เธอนั้นเลือกที่จะปกป้องเหล่าผู้คนได้และสร้างอนาคตให้เด็กๆ ผมเพิ่งดูไปจิตใจเธอสูงส่งมากครับ ก็หวังว่าทุกคนจะเอ็นดูเธอไว้ในทีมบ้างนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์ตัวอย่างตัวละครนะครับ ซึ่งตอนนี้ตัวละครแต่ละตัวละครก็พิสูจน์ให้เราเห็นแล้วนะครับ ว่าเขานั้นผ่านเรื่องราวต่างๆมามากมายจนมาให้เราได้เล่นกันนั่นเองครับ และเกนชินก็ได้เข้าช่วงสู่แพทสุดท้ายแล้วนะครับ หลังจากนี้ก็อาจจะดำเนินเรื่องราวของตัวหลักนะครับ แล้วก็เตรียมตัวสำหรับเมืองใหม่นะครับ เมืองน้ำนั่นเองสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ